อู้หูโอ้โยโย่สวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้แมวมึน GAMER นะมาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าแม่กิจกรรมใหม่นี่เราก็รีบลงไปนะเพราะว่าเราอยากรีบลงให้คนที่ไม่รู้นะได้รู้กันนะแต่ว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้เนี่ยพอมาผ่านมาสักวันหนึ่งและเราลองได้ลองเล่นได้ลองอะไรหลายอย่างอ่ะทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับกับกิจกรรมนี้นะสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่นั่นก็คือกิจกรรมนี้ครับนี่ผ่านประทีปเชิญดวงเดือนตรงนี้กิจกรรมที่ผมขอเรียกว่าดอกไม้ไฟเพราะว่านี่เห็นไหมมันมีดอกไม้ไฟอยู่นะ มีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างอย่างแรกเลยนะอันนี้ผมต้องมาแก้ต่างของผมเลยเพราะว่าที่ผมพูดไปว่ามันเป็นบั๊กอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่และจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นบั๊กนะครับแต่ว่าผมเข้าใจผิดเองนะเมื่อเอามาอ่านตรงนี้ก่อนเขาบอกเมื่อตอบคำถามถูกต้องมากขึ้นรางวัลก็จะยิ่งดีขึ้น หลังจากจำนวนของรางวัลหมดลงคุณยังสามารถเข้าร่วมเกมได้อ่ะก็คือตรงนี้นะ เนี่ยของรางวัลเนี่ยเขามีเขียนไว้ตรงนี้ข้างบนนะครับว่าในระยะเวลาของทุกรอบจำนวนคำตอบที่ถูกต้องมากเท่าไหร่ รางวัลในครั้งก็จะมากขึ้นเท่านั้นจำนวนคำตอบที่ถูกต้องยิ่งมีมากยิ่งมีโอกาสได้รางวัลมากขึ้นโอกาสใน ได้รับของรางวัลอย่างน้อย1รางวัลหมายความว่าคืออย่างนี้ ที่ตอนนี้ผมเข้าใจนะที่แรกผมเข้าใจนึกว่าจะได้รับของทั้งหมด จากในนี้เลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย สุ่มของเท่านั้นเองสุ่มของรางวัลที่ได้จากในนี้นะครับเพราะนั้นนี่ สิ่งที่ผมได้ครั้งก่อนตอนนั้นผมตอบได้6ข้อเนี่ยผมได้แต่หีบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสุ่มได้หีบนะครับมันสุ่มได้หีบถึงว่าล่ะโอเคแล้วก็เข้าใจว่า เนี่ยครับไอ อันนี้มันน่าจะได้ยากนะมันก็สุ่มแบบไอของที่ได้ง่ายๆก็น่าจะเป็นพวกหีบพวกอะไรอย่างเงี้ย ไล่เรียงกันไปนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรา สวัสดีครับ ครับผม ฟังที่นี้เลยครับ มาต่อนะครับมาต่อนะ มาเพราะนั้นนี่เรากดมากดเลยตรงนี้ผมแก้ตัวเลย ผมครั้งที่แล้วผมกดได้6รอบครั้งนี้จะเอาให้ได้ 10-15 รอบเลยมาเอามาเลยกดมานี่ตรงนี้ตัวอะไรวะเนี่ย มาต่างโต๊ะไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะโจผีเสียใจด้วย ทำไมยากจังวะ กดตอบผิดอีกแล้วตัวนี้ผู้หญิงหวังยี่จบนี่ตัวนี้ไปถูกต้องโอเค โอ้ยากจังเลย ไม่รู้ว่ะไอตัวอย่างเงี้ยแม่ง มามูลูตาหวางมา เล่าปี ผู้หญิง สนมโชไป เอ้าตอบผิดว่ะไอตัวนี้ ไม่รู้ตอบมั่วตอบผิดมาเกนอุย มาโลซก โลซกอยู่ไหน โอเค จูกันเหลียงต้องรีบตอบแล้วรีบตอบตัวนี้เตียวกก ไป ตัวอะไรวะเนี่ย ไปกดมั่วตอบผิดโอ้โหนี่ตอนนี้ได้7รอบแต่ว่าเราจะเป็นตัวที่เราไม่ค่อยรู้เลยนะตัวที่เราไม่ค่อยรู้เลยเอาใหม่นี่ครับแต่ว่าได้ลูกโป่งนะครับแปลว่าถ้าตอบ1ใน7รอบก็จะได้ของน่าจะของ3ชิ้นแล้วก็สุ่มได้ลูกโป่งมานะโอเคมันได้สุ่มนะอ่ะ มา ต่อเมื่อกี้เจอตัวที่เป็นชื่ออะไรที่ไม่รู้จักเยอะเลยนะเอาใหม่มาเอารอบนี้ตัวนี้กำเหลง กดเลยรีบกด ตัวนี้ผู้หญิงอ่ะไป นี่โลซกกดมาเราต้องเอาคืนให้ได้ เตียวเลี้ยว เตียวกก มา สีม่วงม่วงสีม่วงม่วงอะไรวะเอียนสีเหรอเอ้าไม่ใช่เมื่อกี้เตียวครับว่ะดูผิดมาต่อ ไอตัวนี้ตัวอะไรวะ เอียนอุ้ยเหรอโอ้ไม่ใช่ว่ะเขาถูกมาแต่ไม่เป็นไรนะครับตอบผิดแต่เรารีบตอบต้องรีบตอบหน่อยนะตัวนี้ตัวพิษนะโอเค เอ้ยไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะ ยากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะตัวนี้ตัวหวังยี่แน่เลยตัวผู้หญิง ตอบผิดโอเคตัวพิษตัวนี้ จูล่ง รีบตอบหน่อยรีบตอบเสี่ยวเกี้ยว นี่ตอบได้13รอบเลยวู้ฮู้ นี่ครับถ้าได้อ๋อนี่ครับถ้าได้นั่นจะได้4ชิ้นนะถ้า10ตั้งแต่10ขึ้นไปนั้นก็จะได้ของ4ชิ้นนะแล้วก็นี่ครับเราสุ่มได้ของพวกนี้มานะเห็นไหมว่า บางทีเราตอบผิดเยอะบางทีไม่รู้ก็รีบตอบมั่วไปเลยนะนี่สำหรับผมนะเผยทริคเลยนี่ครับว่าได้ถึง13แล้วแต่อันที่เราคิดว่าไม่รู้นี่คือแบบกดไปเลยเดี๋ยวมันเพราะว่ามันคิดนานมันก็เสียเวลาอยู่ดีนะมาขออีกรอบนึงนะนี่ได้4อันแล้วมาขออีกรอบนึงกดแบบไวๆตัวนี้เกณฑ์อุย กดไปถูกต้องด้วยตัวนี้สนมโช ผู้หญิง เอ้ยชุนช่างเชียงว่ะเมื่อกี้โอ้โหมาต่อ กดไปกำเหลง ผู้หญิงอุยซี ตัวนี้ตัวตังโต๊ะ ผู้หญิงโอเคซุนก้วน ตัวนี้เสี่ยวเกี้ยว ตัวนี้ผู้หญิงตัวอะไรวะ จูกันเหลียงจูกันเหลียงโอเคถูกต้อง จิวยี่ จิวยี่มา ตัวนี้อ้วนสุด จัดไป ตัวนี้ตัวอะไรวะเกนอุยเหรอ ถูกตอบผิดเลย ตัวนี้สุมาอี้ไป ตัวนี้ซุนบุญเอ๋ง ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงอยู่ไหนอ่ะโอเคหวังยี่อ้าวได้12โอเคแต่ยังได้12ก็โอเคนะเกิน10โอเคมาเนี่ยครับกด3รอบเลยก็ได้ของนี่ครับต่อของสุ่มนะ มาย้ำอีกทีนะครับว่ามาแก้ข่าวนะครับว่าได้ของสุ่มนะครับสุ่ม แต่มันจะสุ่มได้มากขึ้นก็ยิ่งกด กดให้ได้เยอะๆนะเนี่ยผมก็เลยกดให้ดูเลยว่าเนี่ยบางทีแบบไม่รู้อะไรก็กดไปเลยรีบกดไปนะครับแต่ว่า ก็ต้องอย่างน้อยก็จำได้ประมาณนึงนะว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไรนะ แล้วก็นี่พอหมดพอกดไปแล้วนะสามารถฝึกได้นะ หมดถึงแม้จะหมดจะไม่ได้ของแล้วนะแต่สามารถฝึกเล่นได้นี่เห็นไหมฝึกเล่นได้ตัวนี้อะไร แฮไป นี่เพื่อที่เราลองดูนะครับนี่เสียวเกี้ยวต่อเลย ไทสูจู้ ตัวนี้จูล่ง ตัวนี้ เขาทู อุยซี เตียวเลี้ยว มาจัดไปตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกแต่ว่ารีบกดไปเลย ซุนเกียนมันจะได้ไปตัวอื่นนะ ตัวนี้ผู้หญิง ตัวนี้ หลี่ซิ่วหลี่ซิ่วอยู่ไหนอยู่นี่ โอเคเตียวเลี้ยว ตัวพิษกาเซียง นี่อุยซีนี่จัดไปเลยวันนี้น่าจะได้เยอะไอเนี่ยไม่รู้ก็กดมั่วไป มัวโต จูล่ง นี่กดมั่วๆไป นี่โหได้17รอบแหละ17เลยนะครับเห็นไหมโอ้โหแบบ บางทีมันก็จะมีรอบที่แบบว่าแบบได้เยอะนะก็เนี่ยครับกดอีกรอบหนึ่งก็แต่ว่ารับของเต็มแล้วก็จะไม่รับของนะครับผมประมาณนี้ต่อมาดูตรงนี้อีกทีมาดูตรงนี้ นี่รางวัลล็อกอินนี่กดได้รับเลยแล้วก็มันมีตรงนี้ครับคลิกเดียวรับรับไปตรงนี้นะนี่ครับสำหรับคนนะครับถ้ากดเติมนะ 29.9 ดอลลาร์นะ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับก็จะได้เนี่ยได้ไอ้นี่มาเพิ่มนะถ้าสายเติมอ่ะคุ้มนะก็ควรต้องเติมนะครับเพราะว่าเอามาใช้เนี่ยดอกไม้ไฟได้แล้วมันมีตรงนี้คุณผมอ่ะไม่ได้ดูตรงนี้ไม่ได้เอามาบอกนะครับในคลิปที่แล้วนะมันมีนี้ถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้มีแค่การใช้ดอกไม้ไฟนะนี่มันมีนี่อีกมันมีนี่อีกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมว่ามีท้ารบ story พเนจรอะไรเงี้ยก็จะได้ของนะเนี่ยแชทโลกเนี่ยใครอย่าลืม กดแชทที่โลกนะแชทกองทัพอะไรเงี้ยมาเราไล่ให้ดูเลยเนี่ยบอสกองทัพทดสอบกองทัพ นี่ช่วยสนับสนุนกองทัพเที่ยวเล่น สงครามหัวโยงเนี่ยท้ารบสนามประลองนี่กดให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง dungeon รายวัน ฝ่าฟันด่านผ่าด่านสังหารคุณพลซื้อของจากร้านค้านี่ใช้จ่ายหยกกลม ใช้จ่ายตำลึงเขย่าต้นไม้เดี๋ยวผมต้องมาเขย่าต้นไม้แล้วเพื่อที่จะมารับของอันนี้นะ นี่อย่าลืม ท้ารบ story นี่ แชทโลกทดสอบกองทัพนี่เห็นไหมนี่ผมไล่ให้ดูนะผมไล่ให้ดูนะเผื่อ คนแบบลืมนะ ตกหล่นไปนะครับสนับสนุนกองทัพเที่ยวเล่นเส้นทางหัวหยงท้ารบสนามประลอง dungeon รายวัน นี่สังหารขุนพลซื้อของจากร้านค้าใช้จ่ายหยกลมอันนี้เราก็ไม่มีหยกกลมก็ไม่เป็นไรเขย่าต้นไม้เนี่ยเราต้องเขย่าต้นไม้ให้ครบ40ครั้งนะอ่ะสุดและสุดและมีเท่านี้นะเพราะนั้นนี่เราไปเก็บเลยนี่เขาบอกมี dungeon story ใช่ไหมนี่ dungeon story อยู่ตรงนี้ กดไปเลย ก็จะกด dungeon เอากดแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่เขย่าต้นไม้เงินนี่ไปเลยเขย่าให้ครบ40ครั้ง2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30นี่เรากดไปเยอะเลยเพราะว่ามันใช้แต่มันใช้ตำลึงด้วยนะก็ต้องค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูไป อันนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องสนใจมาท้า Dungeon Story Dungeon Story ก็เนี่ยครับเราอาจจะกดไอ้นี่ครับเอากำเหลงมานะกดดูกำเหลงนะ นี่งอก๊กนี่ไอ้ตรงนี้คือ Dungeon Story นะครับ นี่กดมา เดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับแล้วก็เพื่อจะดูว่าทำ quest แล้วก็มันก็จะได้ไอ้นี่มานะได้ของมานะ นี่กดอีก2ครั้งไม่เป็นไรพอหมด ตีปราบปราม อ่ะมาแล้วก็เมื่อกี้นะเราไปเก็บ quest นะแล้วก็มาดูต่อนะว่าได้ของเพิ่มไหมนะ นี่ตรงนี้เห็นไหมเขย่าต้นไม้เงินมีเก็บเพิ่ม มีอะไรอีก เหลือเขย่าต้นไม้เงินเนี่ยจาก34และเดี๋ยวกดให้ถึง40นะแล้วก็เดี๋ยวมีทดสอบกองทัพนี่ท้ารบ story โอ้ยขาดอีก1ทีนะขาดอีก1ทีก็จะมาเก็บได้นะเนี่ยประมาณนี้เนี่ย ตรงนี้ตกหล่นที่ผมลืมบอกไปนะครับ ในเทปที่แล้วนะในคลิปที่แล้วเพราะนั้นนี่อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ร้านทองนี่จำกัดซื้อ1ครั้งนี่ทุกวันนะเพราะนั้นนี่ทุกวันก็สามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับผมผมมองว่ามันถูกนะ60หยกเองนะ3อัน60หยกก็ถูกนะสำหรับผมน่าจะก็น่าซื้อนะ แล้วก็คนมีตังมีหยกหน่อยก็จะซื้อพวกนี้ไปก็ได้นะเพราะว่า มันของดีนะครับเพื่อบางทีเก็บหอมรอมริบเพื่อที่ได้กดตรงนี้นะครับยังไงอันนี้คือดีที่สุดนะกลืนจิตศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะดีที่สุด แล้วก็มีตรงนี้อีก ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีผมดูแล้วไม่มีอะไรน่าซื้อไม่มีอะไรน่ากดเลยนะเพราะว่ามันใช้ทองใช้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องลองดูนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจมาดูตรงนี้ต่อตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่า นี่จัดอันดับทุกครั้งก็ถ้าคนอย่างน้อยถ้าคนกะจะดองนะก็อย่าลืมกด1ทีนะครับกด1ทีดองไปเพื่อนี่เพื่อจะได้อันดับพวกนี้อันดับพวกนี้เราก็จะได้แต้มมานี่แต้มอันนี้อย่างน้อยได้100โครมนะสำหรับคนที่ดองนะครับของพวกนี้เพราะว่าของพวกนี้ดองได้นะดองได้ซึ่งผมจะดองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ากดแล้วก็จะมีของ เนี่ยครับสะสมแต้มมามันสะสมไปเรื่อยนะครับสะสมไป ใน1กิจนะ สะสมไปแล้วมันมีนี่สูงสุดรางวัลสูงสุดเนี่ยตรงเนี้ยมีของเยอะมากเลยของเยอะมากเป็นเศษตัวทองเป็นอะไรเงี้ยแต่ดูของสูงสุดนะครับนี่มีตัว limited ด้วย ตรงนี้ดูตัว limited เนี่ยผู้จัดการโจโฉยอดกษัตริย์เล่าปีซุนกวนยอดเยี่ยมนี่แต่ว่าคุณดู 250,000 250,000 แต้มซึ่งผมคงสำหรับคนเติมน้อยหรืออะไรก็คงไม่ได้ หวังจะมาเอาตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าสุลต่านหรืออะไรนี่ก็มาดูอีกทีว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมดูนะครับผม โอเค ก็โหเนี่ยครับนี่อันดับหนึ่งนี่โหเป็นหมื่นและ ABCD โหแน่นอนนะครับผม ก็ นี่มีประมาณนี้วันนี้วันที่2นะ นี่เรามาเก็บตกให้ดูนะครับเก็บตกให้ดูแล้วก็มา ไม่น่ามีอะไรแล้วก็นี่ครับจับสัตว์นะจับสัตว์ตอนนี้ไปเจอของผมก็ใกล้แล้ว อู้ได้อีกหนึ่งเศษแล้ว65 65แล้วขอดูหน่อยว่าเรากดตรงนี้ได้ไหมนะ15ได้นะ6 7 8ขาดอีก15กดไปเลย15ตรงนี้ครบ80เศษ เรียบร้อย ขออันนี้หน่อย ขอ นี่ครับได้ไปเจอมาแล้ว เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับเปิดภาพสมุดเลยครับเพราะว่าเราได้ไปเจอครั้งแรกนะได้ไปเจอครั้งแรกเปิดภาพหน่อย เปิดภาพอยู่ตรงไหนวะนี่เปิดภาพตรงนี้เปิดใช้ไปเลยนี่ได้พลังเพิ่ม ได้พลังเพิ่มหมดแล้ว หมดแล้วที่เหลือก็หาเปิดต่อนะเดี๋ยวเราจะมีตัวที่ยังไม่ได้เปิดอีก ก็จะมีปลาตัวนี้เราไปกดไอ้นี้ได้นะไปกดของที่ร้านค้าประจำวันได้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้หงเพลิงแดงเดี๋ยวเอาไว้กดรอบหน้านะหงเพลิงแดงนะแล้วก็อ๋ออสูรกิเลนแก่นกิเลนด้วยเดี๋ยวเราจะกดแก่นกิเลนต่อนะครับรอบต่อไปนะครับ นี่น่าสนใจ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนมาเลยเอากวางออกไปเลยครับเพราะว่ากวางฮิวน้อยแล้วนะนี่ใส่นี่ไปเลย ใส่แล้วก็อัพเลเวลไป โอเคอัพจนเต็มแล้วนี่ก็ได้ไปเจอขึ้นมาเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เราจะให้ดูตรงนี้ นี่อสูรเทพตรงนี้เห็นไหมครับปาวานผมใกล้แล้วนะ 75/80 แล้วเหลือพรุ่งนี้อีก1วันนะพรุ่งนี้อีก1วันเราก็จะได้ครบ80แล้วก็สามารถไปเปิดสมุดได้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมทำ quest ทำอะไรประจำวันต่อไปนะครับผม ตรงนี้เราขาดอีกหนึ่งใช่ไหมนี่ขาดอีกหนึ่งตีไปเลย1ที นี่ ก็ได้มานะได้ quest มาเพิ่มนะแล้วกดคลิกเดียวรับไปเลยเห็นไหมนี่ขาดและได้รับและ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ เราจะมาให้ดูอะไรเอ่ยจะให้ดูเหมือนเดิมนะตอนนี้นะเราเห็นไหมปรับเป็นตัวเสือโง่เข้าทูนะครับตรงนี้ เรามีเสือโง่เข้าทูมาจากที่แรกผมเราใช้ลิโป้ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปเลยเราเอาเป็นทีมกำเหลงไปเลยนะเล่นกำเหลงไปยาวๆนะครับ แล้วก็มีเสือโง่เข้าทูมาด้วยบรรลุเซียน1เสี่ยวเกี้ยวบวก11นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ แล้วก็นี่ค่าพลังประมาณนี้แล้วเราก็ลองตีดูเลย ตีนี่อันดับพลังเราอยู่ที่อันดับที่9นะมาลองตีนี่มหาจำเริญดูเลยพลังใกล้เคียงนะครับแต่ว่าเราพลังเยอะกว่าโอ้โห มีซุนเกียนจะติดซุนเกียนไหมเนี่ยขอลองดูก่อนว่าซุนถ้าเป็นอย่างนี้ กำเหลงจะตีอ๋อตีข้างบนก่อนถ้าตีข้างบนก่อนก็โอเคโอ้โหซุนกวนไม่ตายว่ะ ไม่ใช่ซุนกวนกวนอูไม่ตาย โหแท้ล่ะ นี่ครับเห็นไหมว่าโอ้โห กวนอูตีไม่ตายได้ไงวะเนี่ยโอ้โหจัดโหดจัด ดูทรงแล้วซุนเกียนน่าจะมีของ โอ้โห อย่างเซ็งเลยครับนี่เราแพ้นะไหนขอดูซิกระบวนทัพตรงนี้นะซุนเกียนมีของอะไรที่ดีมั่งโอ้นี่ไงร่วมหัวจมท้ายร่วมหัวจมท้ายกับถุงสู้ตายโห2อันเลยนี่ครับนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้กวนอูไม่ตายนะครับร่วมหัวจมท้ายร่วมหัวจมท้ายเดี๋ยวให้ดูนะร่วมหัวจมท้ายกับสู้ตายนะ เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวมาขอตีอีกทีหนึ่งทีแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ความสำคัญของถุงร่วมหัวจมท้ายว่าความโกงมันอยู่ตรงนี้คือเมื่อกี้กำเหลงเป็นตัวตีเดี่ยวที่แรงมากนะแต่ว่ากลายเป็นว่าตีกวนอูแล้วไม่ตายนะโบ๊ะเนี่ยตีกวนอูไม่ตายนะ นี่ โบ๊ะ ขึ้นมา นี่ครับ นี่ ตีกวนอูไม่ตายนะอย่างแรกเลยนะกวนอูเขาใส่ถุงท้อนี่ถุงท้ออยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็มี นี่แล้วก็มีไอ้ถุงร่วมหัวจมท้ายนะครับของซุนเกียนนะผมให้ดูตรงนี้นะถุงร่วมหัวจมท้ายมันดียังไงนะ สมุดภาพถุงทอง ร่วมหัวจมท้ายตรงนี้เห็นไหม เมื่อขุนพลค่ายเดียวกันโดน damage โดยตรงจากขุนพลฝ่ายศัตรู 50% ของ damage ดังกล่าวจะถูกย้ายไปยังขุนพลที่ติดถุงแพนี้เพราะนั้นเนี่ย เมื่อกี้จวนอูเนี่ยโจมตีโดนโจมตีมานะแต่ว่ามันจะถูกย้าย damage 50% มาใส่ที่ซุนเกียนเมื่อกี้นะครับเนี่ยเขาใส่ที่ซุนเกียนนะเนี่ยโดนเอา 50% มาใส่ให้ซุนเกียนแทนนะซุนเกียนรับ damage แทนนะนี่คือความโกงของถุงร่วมหัวจมท้ายนะครับทำให้ไม่สามารถตีกวนอูตายได้นี่เอาให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับผม นี่แหละครับนี่คือความสำคัญของตัวแท้งนะถ้ากำเหลงเราเล่นแล้วตีติดเนี่ยตีไม่ตายเนี่ยเราโดนสวนกลับตายได้นะครับผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้มาขอดูนัดอีกหนึ่งคน ไปนี่คนนี้เล่นสุยจิ้งนะ โดนโจมตีก่อนอีกแล้วตัวนี้น่าจะไหลโดนไหลตายอีกแล้วนะ โบนี่ครับไหล โหตายหมดเลยนี่กดตายหมดเลยนะ หมูกระโจกล่ะ โอเคคนนี้เล่นกำเหลงนะ แต่ว่าเขาได้โจมตีก่อนลองดูว่า เราจะต้านทานได้ไหม โบ มา โอ้โห ไหลตายไปแล้วโอ้โหนี่ครับกำเหลงนี่สู้คนยากนะ นี่มีน้องพีด้วยเหรอ เปลี่ยนชื่อเหรอ แต่ว่านี่ครับแต่โดยทั่วไปกำเหลงก็ถ้าได้โจมตีก่อนแล้วตายเนี่ยก็ จะไหลอยู่แล้วครับไหลจนชนะได้นี่คือข้อดีของกำเหลงนะ ข้อที่ยังโกงอยู่เก่งกว่ายังเก่งกว่าตัวทอง ตัวแดงหลายตัวเลยนะ เพราะมันแก้ยากนี่แหละครับ เอาละมีให้ดูประมาณนี้ให้หลักๆให้ดูว่า กับอันนี้มาแก้ตัวนะครับของไอ้กิจกรรมดอกไม้ไฟว่ามีอะไรที่ยังพูดไม่หมดอยู่นะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER นั้นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับโยโย่